ที่แล้วหัวที่ไม่ได้ไปเกาะขาไว้นะร่วงเลยอ่ะ ไม่ต้องลงไม่ต้องลง หัวทิ่มลงไปนู่นเลยเรากดขาไว้ไม่งั้นลงไปนู่นเลย
คณะสำรวจกลุ่มเลตองคุ ออกเดินทางเพื่อมาสัมผัสธรรมชาติที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก พร้อมทั้งรับฟังเรื่องราวบอกเล่า ถึงอุ้มผางครั้งในอดีต
แสดงว่าอุ้มผางมันเป็นพื้นราบ
ซึ่งเคยถูกกำหนดให้เป็นเมืองหน้าด่าน
รอบๆ
ของชายแดนฝั่งตะวันตก ด้วยภูมิศาสตร์ที่เป็นป่าเขาทึบ การเดินทางมาที่อุ้มผางจึงค่อนข้างลำบาก การสร้างเส้นทางสายลอยฟ้า จากอำเภอแม่สอดสู่อำเภออุ้มผาง ที่ลัดเลาะไปตามไหล่เขาและสันเขากว่า 164 กิโลเมตร เส้นทางหลวงหมายเลข 1090 จึงแล้วเสร็จด้วยระยะทางการก่อสร้างกว่า 10 ปี อดีตที่เคยปิดตัวอยู่อย่างสงบสุข ประตูแห่งการท่องเที่ยวจึงเปิดกว้าง ปัจจุบันคนอุ้มผางจำนวนมากได้ประโยชน์โดยตรงจากธุรกิจท่องเที่ยว ความนิยมท่องเที่ยวแบบผจญภัยทำให้อุ้มผางเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ คนอุ้มผางเองก็ไม่เคยนึกฝันว่า การมาถึงของคนแปลกหน้า จะทำให้เมืองที่ทุรกันดารที่สุดในประเทศไทย กลายเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวของจังหวัดตากไปได้ ปัจจุบันด้วยถนนที่คดเคี้ยวและลาดชัน ต้องใช้เวลาในการเดินทางกว่า 3 ชั่วโมง ทำให้เกิดข้อเสียเปรียบทางด้านเศรษฐกิจ จึงเกิดการถกเถียงถึงประเด็นด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต และปัญหาสิ่งแวดล้อม โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองในการสร้างคุณภาพชีวิต นอกจากจะเป็นสถานที่เสริมสร้างทักษะชีวิตทางสังคมแล้ว การจัดการศึกษาในพื้นที่ภูเขาสูงและถิ่นทุรกันดาร ซึ่งถือเป็นกลุ่มด้อยโอกาส หรือมีโอกาสแต่เข้าไม่ถึง ความพยายามจะให้เกิดการเรียนรู้ การอ่านการเขียนภาษาไทย เพื่อสื่อสารกับคนทั่วไปในสังคม รวมถึงการศึกษาต่อเนื่องในระดับสูงขึ้นไป ถือเป็นเรื่องสำคัญ แต่ปัญหาการขาดแคลนบุคลากรในการศึกษา ถือเป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ตก English for All จึงเป็นหนึ่งในโครงการนำร่อง เพื่อเตรียมความพร้อมอนาคตของชาติ โดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม อดีตสสจังหวัดพิษณุโลก ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบด้านการศึกษา เพื่อพลิกระบบการศึกษาไทย โดยกลับไปเน้นการพัฒนาคนจากรากฐาน คือวัยเด็ก วัยอนุบาล หรือปฐมวัยก่อน เช่นกันกับระบบการจัดการศึกษาในถิ่นทุรกันดาร ที่ต้องให้เกิดความเสมอภาคทางการศึกษา นำครูต่างชาติเข้ามาสอนตั้งแต่ในระดับชั้นอนุบาล จึงเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นทุกโรงเรียน เช่นเดียวกันกับที่โรงเรียนสะพาน3 ตำบลบึงพระ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งได้ริเริ่มโครงการมาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว ปัจจุบันได้รับเสียงตอบรับและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านสาธารณสุข จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก เพื่อรองรับผู้ป่วยในอนาคต ปัจจุบันอุ้มผางมีโรงพยาบาลขนาด 60 เตียง 1 แห่ง สำนักงานสาธารณสุขอำเภออีก 1 แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 7 แห่ง สถานีบริการสาธารณสุขชุมชนอีก 6 แห่ง มีบุคลากรด้านสาธารณสุขประกอบด้วยแพทย์ 4 คน ทันตแพทย์ 2 คน เภสัชกร 2 คน นักวิชาการด้านสาธารณสุข 18 คน พยาบาลวิชาชีพ 43 คน และเจ้าหน้าที่อื่นๆ อีกจำนวน 115 คน อุ้มผางมีจำนวนประชากรรวมราว 28,000 คน หรือ 9,700 หลังคาเรือน เป็นหมู่บ้านชนเผ่ากะเหรี่ยง 26 หมู่บ้าน คนพื้นเมือง 8 หมู่บ้าน และหมู่บ้านชนเขาเผ่าม้ง 2 หมู่บ้าน อย่างไรก็ตาม การพัฒนาที่ยั่งยืนต้องควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติพื้นถิ่นด้วย ซึ่งจังหวัดตากมีผืนป่าแห่งหนึ่งที่ได้รับการจดทะเบียนขึ้นเป็นมรดกโลก เมื่อปีพ.ศ. 2534 ความภาคภูมิใจนี้ซ่อนอยู่สุดปลายทางหลวงสายลอยฟ้า พื้นที่ป่ากว่า 948,000 ไร่ ที่เป็นทั้งทุ่งหญ้า ป่าดิบเขา หล่อเลี้ยงด้วยลำห้วยลำธารสายเล็กๆ ไหลซอกซอนอยู่ในผืนป่า ถ้าย้อนกลับไปในอดีต เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันออก ถือเป็นพื้นที่ซึ่งมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่อย่างชุกชุม โดยเฉพาะสัตว์ป่าหายากที่ในปัจจุบันนี้สัตว์ป่าเหล่านี้มีจำนวนลดน้อยลงไปเรื่อยๆ และบางชนิดก็ใกล้จะสูญพันธุ์ไปแล้ว คงเหลือไว้เพียงรูปภาพให้ลูกหลานหรือคนรุ่นหลังได้ทำความรู้จัก หากยังมีการล่า ลักลอบค้า และบุกรุกพื้นที่ป่าอย่างต่อเนื่อง การอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ป่าจำเป็นต้องอาศัยหลักวิชาการ เพื่อเป็นมาตรการสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ป่า ทั้งในเรื่องของการป้องกัน การบำรุงรักษา การรู้จักนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ การแก้ไขกฎหมายให้ทันสมัย และสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อการอนุรักษ์สัตว์ป่า จึงถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการสนับสนุนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การบุกรุกในปัจจุบันนี้มีหลายรูปแบบ งานป้องกันทุกวันนี้มีจุดพิทักษ์ไม่เพียงพอกับจำนวนการบุกรุก โดยเฉพาะเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าที่ติดอยู่กับพรมแดน ซึ่งมีอัตราในการปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการปะทะกับกลุ่มนายพรานล่าเสือโคร่ง ซึ่งจากเดิมเคยมีจำนวนเสืออยู่ในป่าของประเทศไทย รวมราว 2-3,000 ตัว แต่จากการล่าของนายพรานทำให้จำนวนเสือลดลงอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันนี้ทั้งประเทศเหลือจำนวนเสืออยู่ในป่าเพียง 200-300 ตัวเท่านั้น
บ่ายโมง 13 นาฬิกา มันได้กลิ่นเรา
ในกล้องดีแล้วเดี๋ยว วิดีโอแล้วโอเคเลยนะ
นี่พี่แดงงาออกแล้ว
อัดเสียงหน่อยอัดเสียงหน่อยสัมภาษณ์ก่อน นี่คือทุ่งใหญ่นเรศวร กลุ่มเลอตองพุ มาทัศนศึกษา
ตรงนี้จะเป็นรอยต่อ3เขตนะครับภูเขาลูกนู้นที่เราเห็นไกลๆนะจะเป็นเขตรักษาป่าห้วยขาแข้งนะครับ ส่วนเขาที่เราเห็นใกล้ๆตรงนี้นะครับก็เป็นเขตรักษาป่าทุ่งใหญ่ในส่วนด้านตะวันออก ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นเขตรักษาป่าอุ้มผางนะครับ เป็นรอยต่อ3เขตรักษาสัตว์ป่านะครับ พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็น พื้นที่ ที่ชาวเขาเผ่าม้งเขาทำไร่ทำสวนอยู่นะที่เมื่อก่อนนะครับแล้วก็เมื่อปี 37นะได้อพยพออกไป ไว้ที่อำเภอพบพระนะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ตั้งแต่ปี 37 มาก็จะไม่มีการถูกบุกรุกแผ้วถางอีกนะครับสภาพที่เราเห็นนี่ก็คือฟื้นเองตามธรรมชาตินะครับ
ผลกระทบต่อการบุกรุกพื้นที่ป่า ประกอบกับการเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี จนสร้างความเข้าใจและค่านิยมที่ผิด ได้ส่งผลกระทบต่อป่าไม้ ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งมีภารกิจบทบาทหน้าที่สำคัญในการอนุรักษ์ฟื้นฟู กำกับดูแลและป้องกันการบุกรุกพื้นที่ป่า สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์จะคงอยู่ได้ขึ้นอยู่กับนโยบายในอนาคต ป่าไม้ถูกทำลาย สัตว์ป่าถูกทำร้าย ทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศเสื่อมโทรม แล้วเราจะอยู่กันได้อย่างไร หากจะสร้างความมั่งคั่ง ให้กับตนเองและประเทศชาติ ด้วยการเหยียบย่ำลงไปบนซากต้นไม้ และซากสัตว์ป่าจึงไม่อาจเรียกได้ว่า เป็นหนทางที่ถูกต้องและยั่งยืน
เมฆหมอกลอยเคลื่อนคลอยลมพัดผ่าน จากลำธารทุ่งนาสู่ป่าเขา จากดอยสูงเสียดฟ้ามาบอกเล่า บอกเรื่องราวกล่าวขานกันร้อยพัน แต่ก่อนมีทุ่งนามีไม้ใหญ่ หมู่เมฆไม้สดเขียวสุดขอบฟ้า มาบัดนี้ไม่เหลือแม้เงาป่า สุดสายตาป่าไม้มาลายไป สายน้ำแห้งดิน ระแหง ฝูงสัตว์สิ้นแรงต่างล้มตายเช่นนี้เล่าใครจะมาแก้ไข หากเรายังไม่ยอมรวมใจ